สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ ออกหมายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ กับเจ้ารุ่นงานตัวมินิจิ๋วนะครับ ตัวนี้ ตัวท้ายสั้นนะครับ ตัวรางประดู่รุ่นนี้ช่วงชัก 50 เซนนะครับ ยาวรวมเพียง 125 เซนนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์จะมีชุดปีกโรลเลอร์นะครับ พร้อมศูนย์เล็งสแตนเลสหน้าหลังเลยนะครับ รางไปแบบนี้เลยนะครับรางทองเหลืองไปพร้อมที่คั่นปีกติดไปให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ไปครบทุกอย่างนะครับ ลูกยางสาย พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ งานสวยๆเลยครับ 1,799 น้ำหนักเบานะครับ ไม่ถึง 2 โลนะครับ รุ่นนี้ และแข็งแรงนะครับ รองรับยางถึง 4 คู่นะครับ ตัวนี้ 1,799 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ